สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ใจเย็นๆ ขับรถตระเวนพาย่าอาชิไปพบทนายทั้งวัน มันก็เหนื่อยหน่อย หงุดหงิดนิดๆ อย่าถึงกับจอดรถตบกันกลางทางล่ะ หวังเยี่ยม ทิมเจวไว้รอท่า ไปกินข้าวกินป่าพักซะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็สู้กันใหม่
ใจบ่ เอามาเป็นอ่ะ เอา บอกคุมข้างหลังคุมข้างหลังก็บอกอยู่คุมข้างหลัง เอาไส้เลยแม่
ใส่มันกับบนล็อก
เอาก็นี่ดีนี่มันล็อกเลยดีนี่ก็ทับมันบอกว่าคุมข้างหลังนี่ครับก็ดีดนี่คุมข้างหลังมันก็ดีจังหวะเอาใช่ ก็บอกคุมข้างหลังมันไม่ดีด เอาแล้วแล้ว เอาได้ไหม
ใจเย็นๆได้อสัญโยมันตั้งกล้องบ่ได้มันย้อนถิ่มราคานี่ก็ได้น้องเอ้ย
โอ้ยปิด
บ่ได้ปิด ขากล้องพี่น้องมันอยู่ยากให้บ่เป็นเนาะ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า กัดกันตายโลด ชีวิตที่พวกเขาเลือกเอง ดูทรงจะไม่น่ารอด พยายามสะกดอารมณ์เต็มที่แต่ก่อนหน้านี้หลังกล้องไม่รู้ว่าซัดกันกี่โบกแล้ว คนเครียดเนาะน่าอิจฉามากตามติดชีวิตมันยันนอนเลยพวกเรา ดูสายตามันสิและดูหน้าเมีย เชื่อดิไม่กล้าลงไลฟ์ ระวังโดนบีบคอนะสูลูกๆก็ไม่ได้อยู่ข้างๆซะด้วยสิ คงนึกว่าเป็นรถไถพะนะ พวยตบเถิกเลยอยู่หน้ากล้องยังแบบนี้ถ้าอยู่หลังกล้องจะขนาดไหนสงสัยนะสงสัย คนโลภมากก็ทุกข์มาก หาจุดแห่งความสุขไม่ได้ครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความเหนื่อยที่แท้จริงเท่านั้นเองจากนี้ไปแกจะต้องเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดฮ่าฮ่าฮ่าไหนจะต้องวิ่งไปหาทนายต้องวิ่งหาเงินให้ขวัก งานนี้ลากยาว ตามแผนงานสมใจอยากแล้วล่ะทีนี้ ถึงยังไงก็ผู้หญิงด้วยกันก็รู้สึกสงสารแตนเหมือนกันนะ แต่กับผู้ชายเนี่ยธาตุแท้เริ่มชัดทุกวัน ผมก็แอบสงสารเหมือนกันครับอาจเป็นเพราะอ่านบรรยายประกอบคลิปที่ป้าบุหลันท่านเขียนด้วย ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ลูกผู้หญิงด้วยกันเบื้องหลังอาจจะโดนหนักก็ได้ค่ะ เนื้อคู่คู่ฟัดคู่เหวี่ยงคู่เวรคู่กรรม สงสารไม่ลงทำตัวเอง ถ้าจะมีสักอย่างที่ผมอิจฉาไอ้ป่วยแบบที่ติ่งมันชอบพูด ก็คือยอมรับว่าคงเป็นไอ้การที่สามารถ หงุดหงิดใส่เมียตัวเองได้นี่แหละครับเพราะผมเองนั้นช่างมันเถอะ บางทีก็สมน้ำสมน้ำหน้าเถิกนะชอบทำปากดี กรรมของเธอ ความเครียดสะสมจากการเดินหมากผิดหลงเชื่อคนอื่นง่ายๆทั้งที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหลงคำป้อโยพอถึงวันใกล้วันคดีใหญ่เข้ามาแล้วก็ยิ่งเครียดเพราะคดีที่ผ่านมาก็แพ้ทุกคดีแล้วยังแก้ไขปัญหาที่ศาลท่านสั่งยังไม่ได้30 วันที่ต้องทุบหรือย้ายเอาไงล่ะทีนี้ ถ้าตอนนั้นไม่หลงผิดเชื่อคำคนอื่น ให้แกล้งท่านทนายจนท่านถอดใจป่านนี้ถ้าเดือดร้อน ยังโทรขอคำแนะนำจากท่านได้เพราะท่านไม่ทิ้งหรอกแต่ก็อย่างว่าแหละกำหนักบังตาบังใจให้เห็นผิดเป็นถูกคิดได้ก็สายเกินไป และตอนนี้เริ่มสเปะสปะ คงทุกข์ใจมากมาย ทั้งสองคน หน้าตาหม่นหมอง ฝืนยิ้มไปวันๆ หน้าตาเศร้า ค้ำ ไม่มีสง่าราศีเลย จริงๆ โชคดีของพวกเขาได้ทนายตั้มมาทำคดี แต่เขาเลือกเองที่ให้คนเข้ามาหาประโยชน์จากเขาและครอบครัว จนเสียสิ่งดีๆไป จากนี้เขาต้องเผชิญอะไรอีกหลายอย่าง จนถึงศาลสูงสุดตามที่เขาเลือก มันจะตกลงไปมากกว่านี้ สงสารไม่ลงให้พวกมันตีกันตายโลด เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ย่าอาชิกกอกขับรถแจกไข่ชาวบ้าน จริงๆ แจกไข่ชาวบ้านที่เกาะกันอยู่ตรงลานปู่ปรสิตก็เป็นเรื่องธรรมดาของพวกนี้ พอรำถวายมีของก็แจกคนพวกเดียวกันเอง แต่รอบนี้ที่แปลกก็คือ มีชาวบ้านยืนยันว่า คนที่ย่าอาชิเอาไข่ไปให้นั้น เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงลานปู่ปรสิต เรียกง่ายๆว่าเป็นกลุ่มกลางๆที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ที่สำคัญก็คือ ชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่ได้รับแจกไข่มานานเกือบปีแล้ว อยู่ดีๆก็เอามาแจก เมื่อวานนี้ย่าอาชิช่างรู้งานนะ พรุ่งนี้จะเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว รู้จักเอาใจชาวบ้านนะครับ เข้าข่ายซื้อเสียงหรือเปล่า